นวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง เรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืน ทุ่งสงเป็นแหล่งต้นน้ำของลุ่มน้ำตรัง ลำคลองไหลผ่านหลายสาย จากสภาพภูมิประเทศมีภูเขาสูงล้อมรอบ ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก จึงทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก ส่งผลกระทบตั้งแต่อำเภอทุ่งสงจนถึงจังหวัดตรัง และเมืองทุ่งสงยังเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภาคใต้ หากเกิดน้ำท่วมจะส่งผลกระทบต่อระบบขนส่งภาคใต้ตอนล่างทั้งหมด ในอดีตที่ผ่านมาฝนตกเพียง ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิเมตร ก็สามารถเกิดน้ำท่วมซ้ำซากกว่า สิบ ครั้งต่อปี และต้องใช้เวลาในการระบายน้ำ สองถึงสาม วัน ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะในย่านการค้า เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทำให้ภาครัฐต้องสูญเสียงบประมาณในการฟื้นฟูและเยียวยา ดังนั้นปัญหาน้ำท่วมจึงเป็นปัญหาอันดับแรกของเมืองที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีแนวทางการป้องกันน้ำท่วมมาอย่างต่อเนื่องนั้น แต่ภัยธรรมชาติก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้ทั้งหมด ท้องถิ่นจะต้องรับมือกับภัยพิบัติเพื่อลดความสูญเสียที่จะเกิดกับประชาชนให้น้อยที่สุดปัญหาน้ำท่วมเมืองทุ่งสงนั้นไม่เพียงแต่สร้างผลกระทบภายในพื้นที่ แต่ยังส่งผลทั้งลุ่มน้ำตรังกระทบถึงประชาชนทั้งลุ่มน้ำกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยห้าสิบสอง คน ดังนั้นปัญหาน้ำท่วมเมืองทุ่งสงจึงต้องดำเนินการแก้ปัญหาให้สอดคล้องทั้งลุ่มน้ำตรัง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดตรัง เทศบาลเมืองทุ่งสงจึงได้คิดค้นนวัตกรรม การบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง เรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืนมาใช้ในการแก้ปัญหาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปีปัจจุบัน ทำให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือภายใต้โครงการต่างๆ นวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง เรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืน มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สอง เพื่อพัฒนาระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ สาม เพื่อส่งเสริมและสร้างความร่วมมือเครือข่ายในการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรัง วิธีแก้ปัญหาโดยการปรับเปลี่ยนแนวคิดในการแก้ปัญหาน้ำท่วมจากเชิงรับมาสู่การจัดการน้ำเชิงรุก เปลี่ยนจากการช่วยเหลือและการกู้ภัยไปสู่การเตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยพิบัติด้วยการมีส่วนร่วมทั้งระบบลุ่มน้ำตรัง กำหนดให้ปัญหาน้ำท่วมเมืองทุ่งสงเป็นวาระท้องถิ่นที่ทุกท้องถิ่นต้องดำเนินการให้สอดคล้องกัน เทศบาลเมืองทุ่งสงยึดหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินงานคือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาจนเกิดความร่วมมือในการดำเนินนวัตกรรมท้องถิ่นที่มีเครือข่ายเข้าร่วมโครงการ ยี่สิบแปด เครือข่าย โดยแบ่งกลุ่มเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง เครือข่ายภาครัฐ สอง เครือข่ายองค์กรพัฒนาเอกชน สาม เครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ สี่ เครือข่ายเตือนภัยของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ห้า เครือข่ายภาคประชาชน หก องค์กรระหว่างประเทศ เจ็ด เอกชนและภาคธุรกิจเอกชน เครือข่ายมีบทบาทในการสนับสนุนให้เกิดความเชื่อมโยงของข้อมูล งบประมาณ บุคลากร วัสดุและอุปกรณ์ในการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการให้การสนับสนุนงบประมาณ โครงการพัฒนาแก้ไขปัญหา รวมทั้งนำไปสู่การกำหนดนโยบาย รูปแบบเพื่อการปฏิบัติ องค์ความรู้ทางวิชาการ ประชุมปรึกษาหารือเพื่อแก้ปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัย ร่วมซักซ้อมแผนป้องกันอุทกภัยร่วมกัน และเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ ปัญหาน้ำท่วมครอบคลุมพื้นที่หลักในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง มีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงจำนวน สามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ประชาชนในอำเภอทุ่งสงจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง ห้า อำเภอจำนวน สี่แสนเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คน รวมประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำตรังจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยห้าสิบสอง คน นวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง เรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืน ครอบคลุมและเกิดผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่หลัก คือเทศบาลเมืองทุ่งสงร้อยละร้อย นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำตรังอีกด้วย นวัตกรรมดังกล่าวจึงมีความแตกต่างจากการดำเนินงานของอปท.อื่น ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ แต่ยังส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำจังหวัดตรัง ก่อให้เกิดประโยชน์โดยมีระดับความเป็นนวัตกรรมมาก โดยเกิดผลดังนี้ หนึ่ง ลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากปัญหาน้ำท่วม หลังจากที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วม สามารถรองรับปริมาณน้ำฝนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย มิลลิเมตร และสามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วเฉลี่ยภายใน สี่ถึงแปด ชั่วโมง ลดความเสียหายในชีวิต ทรัพย์สินของประชาชน และไม่มีผู้เสียชีวิต ปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงจึงมีแนวโน้มลดลงทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดน้ำท่วมแต่มูลค่าความเสียหายลดลง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าแปด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่งผลให้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำไม่ท่วมเมืองทุ่งสง ทั้งๆที่เกิดน้ำท่วมในหลายอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราช สอง เกิดการพัฒนาระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ เทศบาลเมืองทุ่งสงพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เป็นฐานข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรัง ร่วมกับสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ได้รับการสนับสนุนระบบโทรมาตรในพื้นที่จากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก หลังจากมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ ทำให้มีข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ สามารถคาดการณ์เตือนภัยและเฝ้าระวังได้อย่างถูกต้องทันท่วงที เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำและประสิทธิผลในการเตือนภัย สาม เกิดการส่งเสริมและสร้างความร่วมมือของเครือข่ายในการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรังในพื้นที่เทศบาลเมืองทุ่งสงและลุ่มแม่น้ำตรังจำนวน ยี่สิบแปด หน่วยงาน เกิดการร่วมมือในการป้องกันภัยพิบัติระหว่างองค์กรหน่วยงานในระดับพื้นที่และระดับลุ่มน้ำทั้งก่อนเกิดภัยขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัยส่งผลให้ลดความเสียหายต่อประชาชนได้มากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานเกิดประโยชน์แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมากกว่าร้อยละร้อย กลุ่มเป้าหมายหลักคือประชาชนในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงที่ได้รับผลประโยชน์จากนวัตกรรมจำนวน หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน หรือจำนวนประชากรจำนวน สามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย กลุ่มเป้าหมายรองคือกลุ่มประชาชนที่อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำตรังจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยห้าสิบสอง คน ประชาชนมีความพึงพอใจต่อโครงการนวัตกรรมมากกว่าร้อยละ แปดสิบเอ็ด หรือค่าเฉลี่ยรวมตั้งแต่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป โดยการประเมินดังนี้ หนึ่ง หน่วยงานภายในโดยคณะกรรมการติดตามภาคประชาชนได้สำรวจจากประชาชนในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงในโครงการบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยแบบบูรณาการ พบว่าความพึงพอใจในภาพรวมค่าเฉลี่ย สี่จุดสามศูนย์ อยู่ในระดับมาก สอง หน่วยงานภายนอกได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประเมินความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ พบว่าความพึงพอใจต่อผลสัมฤทธิ์ในการบริหารจัดการน้ำมีค่าเฉลี่ยรวม สี่จุดหนึ่งสอง
ระยะเวลาที่ผ่านมา สามถึงห้า ปีเนี่ยครับเทศบาล จัดการน้ำได้ดีมาก ต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำได้ดีมากจริงๆครับ สุดยอด
ทางเทศบาลมีการบริหารจัดการน้ำที่ดี ขุดลอกคูคลอง ก็เป็นอันว่าน้ำระบายได้ดีอะค่ะ ฝนตกมาเท่าไหร่ก็ระบายหมด
นวัตกรรมของเทศบาลเมืองทุ่งสงมีความเป็นนวัตกรรมที่แตกต่างจากการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น คือเป็นเรื่องใหม่หรือไม่สามารถพบได้โดยทั่วไป และทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ดูปัญหาเฉพาะพื้นที่ท้องถิ่นของตนเอง แต่มองเป็นปัญหาทั้งระบบ โดยแต่งตั้งคณะทำงานบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำสาขาลุ่มน้ำทั้งสองจังหวัด ร่วมประชุมบูรณาการทั้งด้านการให้ความรู้ทางวิชาการ ประชุมปรึกษาหารือแนวทางการบริหารจัดการน้ำ การจัดทำแผนยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการลุ่มน้ำตรัง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน การบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำตรังจึงเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน หนึ่งจุดสอง นโยบายชัดเจนและมีความต่อเนื่อง มีการลงนามความร่วมมือแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง และมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานานหลายปีจากหลายองค์กรและเครือข่าย หนึ่งจุดสาม มีการทำงานเชิงรุกไม่รอรัฐบาลกลางมาแก้ปัญหาให้ ด้วยการทำงานแบบบูรณาการระหว่างเครือข่ายร่วมกัน สร้างความรู้เกิดการเรียนรู้เข้าใจและจิตสำนึกของทุกภาคส่วน ในการร่วมรับมือภัยพิบัติ ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรม ก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย ทางด้านกายภาพ ด้านสังคม โดยดำเนินการดังนี้ การแต่งตั้งคณะทำงานด้านสังคม จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ อปทในท้องถิ่นและระดับจังหวัด กำหนดปัญหาเป็นวาระท้องถิ่น ทำงานร่วมกันทั้งลุ่มน้ำ เชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้และสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการ แก่เครือข่ายในการร่วมกัน จัดทำแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ ส่งเสริมให้บ้าน วัด โรงเรียน และประชาชนในชุมชน ในการสร้างเครือข่ายอนุรักษ์คลองทั้งสี่สาย การจัดรูปที่ดินคลองท่าแพซึ่งถือเป็นนวัตกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเข้ามาแก้ปัญหาน้ำท่วม โดยประชาชนเสียสละที่ดินจำนวน ยี่สิบสาม ครัวเรือน เพื่อขยายแนวลำคลองให้สามารถระบายน้ำได้ดี และความร่วมมือกับสำนักงานที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราช สาขาทุ่งสง ได้อนุเคราะห์การสำรวจรังวัดเขตคลอง และลดค่าธรรมเนียมรังวัดที่ดินเหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการประชุมเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุอุทกภัยแบบบูรณาการ สามสิบ เครือข่ายร่วมกัน จำนวน สิบเอ็ด ครั้ง สำรวจข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัย ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และเตรียมความพร้อมศูนย์อพยพ ด้านกำลังพล ด้านสาธารณสุข ในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว กำหนดบทบาทให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันภัย จัดให้มีมิสเตอร์เตือนภัยในการเฝ้าระวังต้นน้ำ และรายงานสถานการณ์น้ำ พร้อมทั้งติดตั้งธงสัญลักษณ์แจ้งเตือนภัยการแต่งตั้งคณะทำงานด้านกายภาพ ร่วมกันในการดำเนินงานผลักดันโครงการ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการบริหารจัดการน้ำเกิดเป็นนวัตกรรมต่างๆ อาทิเช่น นวัตกรรมอุโมงค์ร่วมคลองท่าเลาและอุโมงค์ร่วมคลองถนนกรุงแสง เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของเทศบาลเมืองทุ่งสง ที่ได้คิดค้นขึ้น เพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสง ทำให้ระบบระบายน้ำเกิดความรวดเร็ว โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงตรัสชื่นชม มีการขยายพื้นที่เพื่อการระบายน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำได้อย่างทันท่วงที กรมโยธาธิการและผังเมือง สนับสนุนโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนทุ่งสงระยะที่หนึ่ง จำนวน สามร้อยสิบเก้าล้านหนึ่งแสนบาท โดยใช้นวัตกรรมอุโมงค์ร่วมคลองของเทศบาลเมืองทุ่งสง เป็นต้นแบบในการก่อสร้างและขยายคลองเลียบทางรถไฟสายกันตัง ครอบคลุมพื้นที่เทศบาลตำบลชะมายและที่วัง ส่งผลทำให้น้ำไม่ท่วมในเมืองทุ่งสง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขุดทางเบี่ยงน้ำบริเวณฝายน้ำล้นควนกรด ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลควนกรด เพื่อเปิดทางระบายน้ำให้รวดเร็ว ป้องกันปัญหาน้ำท่วมทั้งอำเภอทุ่งสง โครงการประตูระบายน้ำควนกรดอำเภอทุ่งสง เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาลุ่มน้ำของอำเภอทุ่งสง บูรณาการขุดลอกทางระบายน้ำบริเวณถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด กับแขวงทางหลวงทุ่งสง บูรณาการร่วมกับอบจ.จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อขอรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกลสำหรับขุดลอกลำเหมืองสาธารณประโยชน์ในเขตเทศบาล ทำฝายชะลอน้ำหินทิ้งจำนวน เจ็ด จุด และเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำและแก้มลิงจำนวน สอง แห่ง สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน สสน ได้สนับสนุนการติดตั้งสถานีโทรมาตรจำนวน ห้า แห่ง และองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำอย่างถูกต้องเทศบาลตำบลนาตาล่วง องค์การบริหารส่วนตำบลนาท่ามเหนือ และเทศบาลเมืองกันตัง ซึ่งเป็นเครือข่ายลุ่มน้ำตรังบริเวณกลางน้ำ ได้มาเข้าร่วมประชุมบูรณาการลุ่มน้ำตรัง ศึกษาดูงานและนำไปต่อยอดแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตนเอง สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคสี่ มาร่วมประชุม เพื่อผลักดันโครงการบริหารจัดการน้ำเข้าสู่แผนยุทธศาสตร์บริหารจัดการน้ำแห่งชาติ หนึ่งจุดสาม มีการจัดทำผังน้ำและแผนที่น้ำมาเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ และการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ทำให้รู้สิ่งกีดขวางทางน้ำอยู่บริเวณใด และสามารถเข้าไปแก้ปัญหาระบายน้ำได้ทันท่วงที และนำไปใช้ในการจัดทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่อไป หนึ่งจุดสี่ มีการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ โดยได้รับการสนับสนุนจากสสน ได้แก่ การใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส ในการใช้วิเคราะห์ติดตามสถานการณ์และวางแผนการพัฒนาและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ทำให้มีข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ สามารถเตือนภัยและสามารถเฝ้าระวังได้อย่างทันท่วงที ประชาชนทราบข่าวสารอย่างรวดเร็ว ถูกต้องและแม่นยำ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำ โดยมีเทคโนโลยีที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำได้แก่ หนึ่ง โปรแกรม Quantum คิว จี ไอ เอส ใช้ในการจัดทำฐานข้อมูล เช่น การจัดทำฐานข้อมูลโครงสร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำ แผนที่คลอง เส้นทางน้ำ ขอบเขตชุมชนในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง และจัดทำแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม สอง โปรแกรม Google Earth Pro ใช้ในการจัดหาพิกัดตำแหน่ง เช่น จัดทำแผนที่ถนน ผังน้ำรวมเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง ผังและแผนที่น้ำชุมชน แผนที่จุดพิกัดบ้านเรือนของผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง แผนที่แสดงฐานข้อมูลแนวเขตลำคลอง สาม เว็บไซต์ศูนย์บริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรัง ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับการบริหารจัดการน้ำในศูนย์โดยเฉพาะ ใช้ในการติดตามสถานการณ์และวางแผนการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ โดยเชื่อมโยงจากคลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ เพื่อติดตามสถานการณ์และสภาพของอากาศ เพื่อใช้เป็นข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจในการแจ้งเตือนภัยแก่พี่น้องประชาชน สี่ แอปพลิเคชัน Thai Water Mobile เป็นคลังข้อมูลน้ำระดับประเทศ ซึ่งสามารถดำเนินการโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูลปริมาณน้ำฝนทั้งประเทศได้แบบเรียลไทม์ หนึ่งจุดห้า ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรังในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำทั้งลุ่มน้ำตรัง ทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤต เตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังเพื่อช่วยเหลือประชาชน ด้วยการใช้เทคโนโลยีในการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ และการบริหารจัดการความเสี่ยงที่เกิดจากภัยพิบัติ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงเปิดศูนย์บริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรังในวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งจุดหก ขยายผลความร่วมมือโดยได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สร้างเครือข่ายเตือนภัยพิบัติระดับชุมชน ประกอบด้วยเทศบาลเมืองทุ่งสง ชุมชนตำบลนาหลวงเสนถ้ำใหญ่ ชุมชนตำบลที่วัง ชุมชนตำบลเกาะขัน เกิดการเรียนรู้หลักการจัดการภัยพิบัติในการจัดทำแผนปฏิบัติการเตือนภัยนวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง เรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืน เป็นต้นแบบด้านการนำเทคโนโลยีมาบริหารจัดการน้ำมาปรับใช้บูรณาการ ร่วมกับเครือข่ายชุมชนในระดับชุมชนแห่งแรกของภาคใต้ฝั่งตะวันตก และเป็นต้นแบบของการร่วมมือจัดการปัญหาน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ ร่วมกันเป็นแห่งแรกของประเทศไทยหนึ่ง เทศบาลยึดหลักธรรมาภิบาลในการดำเนินงานนวัตกรรม ทำให้เกิดความยั่งยืนของโครงการนวัตกรรม สอง มีการบรรจุในแผนพัฒนาเทศบาลหลากหลายโครงการและกิจกรรม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบบูรณาการ รวมทั้งจัดสรรงบประมาณดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสานความร่วมมือจากเครือข่ายเพื่อของงบประมาณมาดำเนินการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท สิบหก สตางค์ และได้รับการสนับสนุนจากกรมโยธาธิการและผังเมืองจำนวน สามร้อยสิบเก้าล้านหนึ่งแสนบาท และจะดำเนินโครงการระยะที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม เป็นต้นแบบในการศึกษาดูงานเรื่องการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการ โดยมีหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น มาศึกษาดูงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบห้า คณะ สี่ สอดคล้องกับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติใน สาม เป้าหมาย เอส ดี จี ด้านที่ สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เทศบาลใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกระดับ เพื่อต่อสู้กับข้อจำกัดด้านงบประมาณและขอบเขตภารกิจ จนสามารถบรรเทาภัยพิบัติน้ำท่วมได้อย่างเป็นรูปธรรม เอส ดี จี ด้านที่ สิบเจ็ด ความร่วมมือในการมุ่งสู่เป้าหมาย เทศบาลส่งเสริมความร่วมมือทุกภาคส่วนเสนอแนวทางปัญหาความต้องการในการพัฒนาเมือง ร่วมคิดร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการในการขับเคลื่อนกิจกรรม ไปสู่การแก้ไขปัญหาของเมือง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี ด้านที่ สิบเอ็ด ความยั่งยืนของเมืองและชุมชน โดยลดมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมจากปัญหาอุทกภัย ให้เมืองทุ่งสงมีความปลอดภัยมั่นคง และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการมาอย่างต่อเนื่อง เกิดการเรียนรู้สู้ภัยพิบัติร่วมกัน ส่งผลประโยชน์ต่อประชาชนในท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม และนายกเทศมนตรีได้นำองค์ความรู้ไปบรรยายในเวทีต่างๆ เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินงานบูรณาการในระดับประเทศ ผลสำเร็จจากการดำเนินงานนวัตกรรม จึงมีรางวัลเป็นเครื่องการันตีจากสถาบันต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เทศบาลเมืองทุ่งสงได้รับรางวัลอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมเมืองที่ยั่งยืน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านน้ำ Green Water สอง โรงเรียนมัธยมเทศบาลวัดท่าแพได้รับรางวัล เค พี ไอ New Gen สร้างสรรค์นวัตกรรมท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถาบันพระปกเกล้า ภายใต้โครงการอนุรักษ์พิทักษ์คลองท่าแพ สาม รางวัลที่ สาม ประเภทอบทที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องการจัดการน้ำเชิงนิเวศด้วยฝายมีชีวิต สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวอย่างที่ดีอันดับหนึ่งแก่หน่วยงานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เรื่องการจัดการภัยพิบัติธรรมชาติในภาคใต้ของประเทศไทย ห้า นวัตกรรมได้ออกอากาศเผยแพร่ผ่านข่าวสามมิติช่อง สาม เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับท้องถิ่นอื่นๆในประเทศ